สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธี คาลิเบรตตัวแบตเตอรี่ที่มากับจอใหม่นะครับ ให้ใช้กับ ตัวบอร์ดลูกค้าได้นะครับ ตัวนี้เป็นจอใหม่นะครับ พร้อมกับตัวแบตเตอรี่ที่มากับเครื่องนะครับ แต่ว่าพอดีน้องเขาไม่ดูเขาไปแกะ ออกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูวิธีนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูก่อนว่า ตัวแบตเตอรี่ที่ไม่ได้คาลิเบรตอาการมันจะเป็นยังไงครับ จะเปิดไม่ติดนะครับ เสียบสายชาร์จเลยครับ ดึงสายชาร์จออกครับ อาการมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ คือติดมาแล้วก็ ดับ นะครับ คล้ายๆกับแบตไม่มีไฟอะไรแบบประมาณนี้ เดี๋ยวเราดู อย่างนี้นะครับ โอเค วิธีแก้นะครับก็คือ เราเอาแบตเดิมลูกค้าครับ ใส่ นะครับ แบตเดิมลูกค้าใส่ครับ แต่ก็ต้องแพ็คแพรชาร์จไปด้วยนะ เพราะว่า เดี๋ยวเราต้องเสียบสายชาร์จ ได้ไหม
อ่า ต้องไปแค่ชาร์จ
แพ็คแพรชาร์จไปก่อนแล้วก็เอาแบตเตอรี่เดิมใส่นะครับ แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ เสียบสายชาร์จก็ได้ครับเหมือนกัน สักครู่นะครับ เห็นไหม เป็นอย่างนี้นะครับ ตอนที่แบตเราเอาแบตเตอรี่เดิมมาใส่อะครับ เขาจะบูตปกตินะครับ เดี๋ยวรอดู ครับ บูตปกตินะครับ โอเค เราพลิกไปด้านหลังกลับไปเหมือนเดิม ปลดแบตออกครับ แล้วก็เอาแบตใหม่ใส่ครับ ใช่ ครับ แล้วก็ปิดเครื่องครับ แล้วลองใส่รหัสก่อนก็ได้ 0512ครับ ต้องกดบัตรนิดนึง ใช่ ดึงออกก็ได้เสียบใหม่ก็ได้ เสียบใหม่ โอเค0512ครับ อ้าวรหัสล็อกไม่มี โอเคไม่เป็นไรงั้นปิดเครื่องได้ไหมไม่รู้ กดบอร์ดใหม่ นั่นแหละ ครับ reboot ครับ reboot หรือปิดเครื่องก็ได้หมด
รีบูทหรือปิดเครื่องก็ได้ใช่ไหม
ใช่ reboot เลยก็ได้ ครับ โอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เขาก็จะทำการแบบ คาลิเบต นะครับ ดึงสายชาร์จออกเลยครับ แค่นี้เองนะครับก็จะเป็น คาลิเบรต ตัวแบตเตอรี่ ที่มากับหน้าจอใหม่ ให้ใช้งานกับบอร์ดลูกค้าได้เลยนะครับ โอเคนะครับผม